คุณกำลังจะได้เรียนรู้ เคล็ดลับที่คนสำเร็จและรวยที่สุดในโลกไม่เคยบอกใคร เคล็ดลับที่จะเปลี่ยนคุณไปเป็นสุดยอดคนอย่างคาดไม่ถึง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการงาน ความสำเร็จในธุรกิจ และความสัมพันธ์ที่คุณไม่คิดว่าจะมีได้ สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมีจิตวิทยาแค่ 1% ที่จะทำให้คุณเหนือคน สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า จิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคน เขียนโดยคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูล คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมี 3 อย่างที่เหมือนกันคือ ความรู้ ความสามารถและความพยายาม แต่ทว่ามันยังมีอีกสิ่งที่สำคัญมากๆแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นั่นก็คือจิตวิทยาในการเอาชนะใจคน คนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีทักษะ มีไหวพริบ และมีกลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนอย่างแยบยลทั้งนั้น พวกเขาคือนักพูดที่ยอดเยี่ยม คือนักขายที่มีเสน่ห์ คือนักจูงใจที่เก่งกาจ คือผู้นำที่หาใครเทียบยาก คือคนที่ประสบความสำเร็จและรวยสุดๆ คนเหล่านี้มีจิตวิทยาในการเอาชนะใจคนในระดับเซียน หากคุณอยากรู้วิธีในการสร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่ได้พบเจอ และหากคุณอยากรู้เคล็ดลับในการสร้างโอกาสและความก้าวหน้า มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็เรียนรู้ได้ คุณเองก็สามารถเก่งและเป็นสุดยอดในการเอาชนะใจคนได้ พวกเรามาเรียนรู้เคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกัน แอนดรูว์ แกลน กล่าวเอาไว้ว่า คุณไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะสร้างความประทับใจแรก คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า คนเรานั้นจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบคนอื่นเพราะความประทับใจแรก พวกเราจะให้คะแนนความชอบ ความนับถือ และความเชื่อถือกับคนที่เราได้พบเจออย่างน้อย 50% ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน ดังนั้น ถ้าคุณคิดจะเอาชนะใจใคร การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเอง คือสิ่งแรกที่คุณต้องไม่พลาด เพราะเราไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะสร้างความประทับใจครั้งแรก การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่ถ้าหากคุณไม่แคร์ว่าใครจะมองคุณอย่างไร คุณก็ลืมไปได้เลยว่าจะเอาชนะใจใครได้ เพราะถ้าแค่ด่านแรกที่ต้องทำให้คนชอบ คุณยังทำไม่ได้ มันก็ยากที่คุณจะประสบความสำเร็จ เรื่องที่ง่ายที่สุดที่จะสร้างความประทับใจที่ได้เจอกันครั้งแรกคือ ต้องแต่งตัวให้ดูดีและต้องมีบุคลิกภาพที่ดี การแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทุกครั้งก่อนจะออกไปเจอคนสำคัญ คุณจะต้องแต่งตัวภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิก น่ามองและเข้ากับกาลเทศะ นี่คือสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จทำในการสร้างความประทับใจแรก เคล็ดลับการสร้างความประทับใจ และทำความรู้จักกันครั้งแรกที่ได้ผลที่สุดคือ การถาม การชมและการถ่อมตัว การทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรา มันไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเรา แต่มันคือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาต่างหาก ดังนั้น เวลาที่คุณคุยกับคนอื่น คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ การถามคือการแสดงความสนใจ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ คุณควรตั้งคำถามเรื่องทั่วๆไป เรื่องที่เขาสนใจและเรื่องที่ไม่ทำให้เขาอึดอัด ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร ไม่ว่าคุณจะคุยเรื่องอะไร ให้คุณพูดในแง่ดีเกี่ยวกับตัวเขา หาข้อดีของพวกเขาให้เจอ จากนั้นก็ชื่นชมและยกย่องพวกเขาอย่างจริงใจ ไม่ว่าคนที่คุณพูดคุยด้วยนั้น จะดีกว่าหรือด้อยกว่าคุณ คุณก็ต้องถ่อมตัวเอาไว้ก่อน การถ่อมตัวไม่ได้หมายถึงทำตัวต่ำต้อยกว่าคนอื่น แต่มันคือการไม่แสดงตัวว่าคุณเหนือกว่าพวกเขา ไม่มีใครชอบคนคุยโวโอ้อวด ดังนั้นอย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่าพวกเขา แต่ให้พูดถึงสิ่งที่พวกเขาเหนือกว่าคุณ การถาม การชมและการถ่อมตัวแบบนี้ คือสุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้คนอื่นชื่นชอบคุณ คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจะชอบฟังมากกว่าพูด ถ้าเราฝึกความอดทนอดกลั้นในสิ่งที่อยากจะพูด และอดทนอดกลั้นฟังสิ่งที่ไม่อยากจะฟังได้ มันจะทำให้เราดูเป็นผู้นำและน่ายกย่อง การทำแบบนี้ได้ มันหมายถึงเราสามารถควบคุมตัวเองได้ ดังนั้นเราต้องฝึกเป็นคนที่ชอบฟังมากกว่าพูด ไม่ว่าเราจะสนทนากับใคร เราต้องให้เขาเป็นฝ่ายพูดก่อน นอกเสียจากว่าเขาจะเงียบจนไม่มีเรื่องพูด คุณค่อยเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาเอง การให้อีกฝ่ายเริ่มบทสนทนาก่อน มันจะทำให้คุณรู้ว่าเขาสนใจเรื่องอะไร ในระหว่างที่เขาพูด อย่าไปขัดจังหวะ แต่ควรจะตอบโต้ในเชิงรับฟัง เช่น ครับ ค่ะ ใช่ ถูก หรือพยักหน้าเพื่อแสดงการรับรู้ก็ได้ หากมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คุณควรจะเงียบเอาไว้ เพราะคนฉลาดจะสร้างเพื่อนมากกว่าสร้างศัตรู คนเราทุกคนมีความทรงจำ และจะจำคนที่ทำให้เราประทับใจหลายๆ ครั้งได้เป็นอย่างดี วิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจทุกครั้งที่เจอกันคือ จำชื่อและจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเขาให้ได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอใคร จงทักทายเขาด้วยชื่อเป็นอันดับแรก คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามการทักทายและการบอกลา แต่มืออาชีพไม่คิดอย่างนั้น การทักทายและการบอกลาถือเป็นโอกาสสำคัญยิ่ง ในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่าย ความจริงก็คือ คุณสามารถทำให้คนอื่นประทับใจได้ตั้งแต่ทักทายเขา และทำให้เขาประทับใจมากขึ้นได้ในตอนที่บอกลาเขา จงจำเอาไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ การให้ความสำคัญทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลามากมาย คุณอาจใช้เวลาแค่1นาที เพื่อทำให้คนบางคนรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ โดยการยิ้มทักทาย และถามคำถามเขาสักคำถามก็พอแล้ว เวลาคุณคุยกับใคร อย่าเดินจากไปเฉยๆ เพราะมันจะทิ้งความรู้สึกที่ไม่สำคัญไว้ให้เขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณต้องให้ความสำคัญกับการบอกลา การบอกลาด้วยคำว่าแล้วเจอกันใหม่หรือไว้เจอกันอีก มันสื่อความหมายว่า เขาสำคัญกับคุณและคุณอยากเจอเขาอีก การเป็นที่ชื่นชอบและสร้างความประทับใจให้ทุกคนที่คุณเจอ จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ซิกซิกล่ากล่าวเอาไว้ว่า โอกาสของความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่งานแต่อยู่ที่คน ดังนั้นจงสร้างโอกาสและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆ ถ้าคุณอยากสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องเริ่มจากสร้างผลงานเล็กๆก่อน ถ้าคุณอยากให้องค์กรมองเห็นว่าคุณมีความสามารถ คุณก็ต้องทำให้องค์กรเห็นว่าคุณสามารถทำงานได้ดี คุณต้องทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดก่อน เพราะนี่คือโอกาสแรกที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเอง ถ้าคุณอยากให้เจ้านายเห็นว่าคุณมีความสามารถที่จะทำงานมากกว่านี้ได้ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการพิสูจน์ผลงานของคุณเอง ทำงานของคุณให้ดีที่สุด อย่าไปก้าวก่ายงานของคนอื่น จงจำเอาไว้ว่า คนเก่งคือคนที่ทำงานของตัวเองได้ดี จนมีคนอื่นมาขอให้ช่วยทำงาน จงเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัวและวางตัวให้เหมาะสม คนที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คือคนที่ทำมากกว่าพูด คือคนที่โฟกัสการช่วยองค์กรแก้ปัญหามากกว่าการได้เลื่อนขั้น แทนที่คุณจะโฟกัสกับผลประโยชน์ของตัวเอง ให้โฟกัสกับผลประโยชน์ขององค์กรแทน อย่าเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งที่มานั่งทำงานเพื่อแลกกับเงินเดือน อย่าเป็นคนที่บริษัทขาดไปเมื่อไหร่ก็ได้และหาใครมาทำแทนก็ได้ แต่จงเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญขององค์กร จงทำงานอย่างเต็มที่ มีบทบาทในการช่วยแก้ปัญหา และมีส่วนร่วมในความสำเร็จทุกเป้าหมายขององค์กรให้มากที่สุด เมื่อองค์กรมองเห็นความทุ่มเทในการทำงาน และผลงานจากความทุ่มเทของคุณ ความก้าวหน้า การได้เลื่อนขั้น การปรับเงินเดือนและทุกอย่างที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณเอง ดังนั้น จงเป็นฝ่ายให้ก่อนแล้วคุณจะได้รับ คุณไม่สามารถก้าวหน้าได้ถ้าคุณกลัวที่จะเป็นผู้นำ ถ้าคุณอยากก้าวหน้า คุณต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง คุณต้องทำให้องค์กรมองเห็นทั้งความสามารถส่วนตัวและความสามารถในการเป็นผู้นำ คุณต้องเป็นที่ยอมรับของคนอื่นและเข้ากับทุกคนได้ ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ต้องมีไอเดียที่คนอื่นยอมทำตาม ต้องมีความสามารถในการแก้ปัญหา ใจกว้าง มีน้ำใจและช่วยเหลือคนอื่น คุณต้องเป็นได้ทั้งผู้นำและผู้ตาม ต้องสามารถทำงานเป็นทีมได้ การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้เก่งแต่เรื่องงานเท่านั้น แต่ต้องมีความสามารถในการบริหารคนด้วย เพราะในหน้าที่ของผู้นำ การบริหารงานก็คือการบริหารคน ทั้งสองอย่างนี้แทบจะเป็นสิ่งเดียวกัน แถมบางครั้ง ความสามารถในการทำงานยังไม่สำคัญเท่าความสามารถในการบริหารคนได้ เพราะงานที่คุณดูแลจะบรรลุผลสำเร็จได้ดีหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ว่าลูกน้องของคุณจะทุ่มเทและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่หรือไม่ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำทุกคนต้องเรียนรู้คือการบริหารคน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ มีเทคนิคในการบริหารคนอยู่ 5 ข้อคือ 1. เชื่อมั่น เด็ดเดี่ยวและหนักแน่น ผู้นำต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดและเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง ต้องไม่มีอะไรมาทำให้หวั่นไหวได้ ต้องเด็ดเดี่ยว เมื่อต้องตัดสินใจอะไร ต้องชัดเจน รวดเร็ว ไม่มีความกลัวและความลังเล ต้องหนักแน่น เมื่อพูดและตัดสินใจทำอะไรไปแล้วต้องแน่วแน่และยึดมั่นในสิ่งนั้น 2. ใจกว้างและเปิดกว้าง ทุกคนต้องการผู้นำที่ใจกว้างและเปิดกว้าง สามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ พร้อมเปิดรับความคิด ไอเดีย แนวทางและสิ่งใหม่ๆ ให้อภัยและให้โอกาส เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา ทุกคนสามารถเข้าถึงและสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง 3. ให้ความสำคัญกับลูกน้อง ลูกน้องจะให้ความสำคัญกับงานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ถ้าพวกเขาได้รับความสำคัญและรู้สึกเป็นคนสำคัญ ดังนั้น สิ่งที่ผู้นำต้องให้ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่งาน ไม่ใช่หน้าที่และไม่ใช่ความสำเร็จ แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือลูกน้อง ผู้นำต้องพยายามสนใจ เอาใจใส่และให้ความสำคัญกับลูกน้อง ต้องไม่ลืมทักทาย ชื่นชม ให้รางวัล และทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า 4. เป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ สิ่งที่ผู้ตามต้องการจากผู้นำคือแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ พวกเขาต้องการมีผู้นำที่จะปลุกพลังและความกระตือรือร้น ให้พวกเขาเชื่อในความฝัน เชื่อในเป้าหมาย เชื่อในความสำเร็จและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มที่ ดังนั้น ผู้นำต้องเป็นนักปลุกพลัง เป็นแรงกระตุ้นและเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้พวกเขามีสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจะตามมา 5. สร้างคนไม่ใช่สร้างงาน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงไม่ได้สร้างงานที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วย โลกจึงเรียกพวกเขาว่าผู้ให้ที่แท้จริง ผู้นำที่มีเป้าหมายเพื่อตัวเอง จะมีเป้าหมายแค่ทำงานให้สำเร็จ แต่ผู้นำที่มีเป้าหมายเพื่อคนอื่น จะมีเป้าหมายคือสร้างคนให้สำเร็จ และนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะยกย่องและจดจำ จงทำให้ลูกน้องของคุณเห็นว่า เป้าหมายของคุณคือการสร้างคนไม่ใช่สร้างงาน จงทุ่มเทสร้างคุณค่าและพัฒนาศักยภาพในตัวลูกน้อง เปรียบดังงานสำคัญที่สุดของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณชนะใจลูกน้องได้อย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร คุณก็ต้องสร้างเพื่อน สร้าง connection หาคนช่วยเหลือและคอยสนับสนุน สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยการเอาชนะใจคน เคล็ดลับที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ จะช่วยนำทางคุณ จะช่วยให้คุณเอาชนะใจคนได้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ จิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ